นี่โฮไปไหนเนี่ยโอ้ยยาเตรียมตัวหล่อเลยไปสันโค้ง ไหนพี่ปัดไปไหนไปเรียนพิเศษเหรอเรียนซัมเมอร์เหรอ โอ้ พี่โพสวัสดีครับก่อน เท่จังอ่ะหนูยืนใกล้ๆเท่จังเลยโอ้ เท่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 ไหนพี่ปัดสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไปละส่งนักเรียนไปโรงเรียนก่อน ไปแล้วนักเรียนน้อยไปแล้ว บ๊ายบาย พี่โพบ๊ายบายกัน บ๊ายบาย ใครมาครับ ใครมา ชื่ออะไรเพื่อนชื่ออะไร เอมมี่ สวยไหม สวยไหม พูดถูกๆสวยไหม สวยไหม สวย พูดดังๆดิสวยไหม อ้าว ไปบ้านเอมมี่ไหมยายไปส่ง ไปไหม ไปไหมครับ ไปก่อน ไปก่อน ฮะ
ไม่ไป
ฮะ ไปหรือไม่ไป ไปเล่นน้ำไปไหม ไปไหมครับ ไปเล่นน้ำแม่ลาวไหมชวนพี่โพดิไปไหม พรุ่งนี้เสี่ยโพไปไหนครับ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอ ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้ พูดสิให้ยายไปด้วยหรือว่าให้ยายอยู่บ้าน ฮะ เร็วๆ พูดก่อน <laughs> พูดก่อน พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วนะเดี๋ยวหลับได้แล้ว รู้ไหม นอนหลับได้แล้วมานอนดีๆหันหน้ามา หันหน้ามาดีๆคุยกันดีๆสิ <laughs> ทำไมไม่คุยอ่ะคุยกันดิเร็ว <laughs> กดดิกดสีแดงดิกดสีแดงดิ